ตอนนี้ก็โดโด้ก็จะทำการแข่ง 400 เมตรนะครับชายรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลอง ที่จุดสตาร์ทอยู่นะครับว่าพอดีกับตัวเองไหมนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะแข่งนะครับรุ่น ไม่เกิน 15 ปีนะครับโดโด้อายุ 13 ปีนะครับก็มีรุ่นพี่หลายคนนะครับจากโรงเรียนต่างๆ ถือว่ามาหาประสบการณ์นะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับสำหรับโดโด้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าที่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ระวัง ไปแล้วครับ speed เลยครับ speed เลยครับตามเลย
400 เมตรชาย
speed ตามเลย
ปีปล่อยตัวไปแล้วครับ
โอเคครับไปแล้วครับเดี๋ยวรออยู่ที่จุดเส้นชัยนะครับตอนนี้ก็
เตรียมขึ้น หนึ่งรอบสนาม
กำลังตามพี่เขาไปนะครับตอนนี้ครับถือว่าตัวเล็กกว่าเขานะครับ
กั้นใจไว้
โอเคครับ
หายใจไม่ต้องทั่วท้อง
ยังตามทันอยู่นะครับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับ
หายใจถึงหน้าอกก็พอ ผ่าน200 เมตรไปแล้ว เสื้อน้ำเงิน
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ โอเคครับ
250 เมตรสุดท้าย กองเชียร์ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆยังมีความสูสี
เหลือ 200 นะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ
จากเรียนบัวขาวทั้งสองคนอันดับหนึ่งอันดับสอง
อันดับหนึ่งโรงเรียนบัวขาวนะครับ อันดับสองก็โรงเรียนบัวขาวนะครับ
ดูที่ว่าจะมีการแซงกันเกิดขึ้นหรือไม่ เข้าเส้นไปเกือบ ยังเหลือคนสุดท้าย
โอเคครับโดโด้ก็กำลังเข้ามานะครับ โอเคครับเข้ามาแล้วครับ
ต่อไปจะเป็น18 ปี 400 เมตรหญิงและชายตามลำดับ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไง
ก็เหนื่อยครับ
ยังไม่เคยแบบ speed เต็มตัววิ่งแบบใส่เต็มๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ในรัศมี 400 เมตรยังไม่เคยหมดตั้งแต่ 200 เมตรแรกแล้วดูอยู่
ใช่ครับ
150 เมตรแรกด้วยไม่ถึง 200 เมตร โอเคครับถือว่าเป็นประสบการณ์
ปกติวิ่งไกลครับเลยไม่ชินระยะใกล้ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับโอเคครับปีแรกครับเดี๋ยวเราต้องไปฝึกอีกปี 2 ปีถึงมาสู้กับรุ่น 15 ปีนะครับตอนนี้เพิ่ง 13 ปีนะครับม.1 อยู่นะครับสู้กับพี่ๆเขาม.5 ม.6 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า